สวัสดีนะคะ พี่พลอยจะมาถ่ายบรรยากาศชายหาดให้ดูค่ะ ชายหาดนะคะ ชายหาดพัทยาเซ็นทรัลค่ะ ชายหาดพัทยาเซ็นทรัลค่ะเพื่อนๆพี่ๆสวยงามมากเลย เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆให้ดู สวยงามมากเลยนะคะ แต่พี่พลอยมองไม่ค่อยเห็นค่ะ พัทยาค่ะ พัทยาเซ็นทรัลนะคะ นี่คือบรรยากาศค่ะ อันนี้นักท่องเที่ยวก็นั่งกันเต็มเลย นักท่องเที่ยวก็นั่งกันเต็มเลยนะคะ เนี่ยเต็มเลยนะคะ เขานั่งอาบแดดกัน <laughs> โอ้ยบางคนก็นั่งกลางแดดเลยโอ้ยฮ้อนหลายแท้เนาะ คือเป็นตาลายานฮ้อนแท้ข่อยฮ้อนฮ้อนข่อยบ่กล้า สวยงามนะคะเพื่อนๆพี่ๆถ่ายบรรยากาศให้ดู อันนี้คือพัทยาค่ะ พัทยากลางนะคะ พัทยาเซ็นทรัลนะคะ หน้าเซ็นทรัลนะคะ ดูนักท่องเที่ยวเต็มเลย นักท่องเที่ยวนั่งกันเต็มเลย เมื่อเช้านี้ไลฟ์สดให้ดู แต่วันนี้ทำคลิปนะคะ วันนี้ทำคลิป แต่เมื่อเช้าไลฟ์สด แต่วันนี้ทำคลิป กี่นาทีแล้วพี่พลอยมองไม่เห็นเลย กี่นาทีแล้วเนาะ มองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย มองไม่เห็นเลยอ่ะ สวยมาก เดี๋ยวตอนเย็นยิ่งจะเยอะกว่านี้